ค่ะและเช้านี้นะคะ ยงอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ตอนนี้นะคะ ยงก็อยู่หน้าพระอุโบสถวัดจันทรามหรือวัดท่าซุงนะคะ เพื่อที่จะมารอคุณแม่ของยงนะคะ ซึ่งคุณแม่ของยงก็มาเอ่อค้างอยู่ที่วัดนี้ได้สามวันแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็รอคุณแม่ค่ะ นี่คุณแม่เดินเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งคุณแม่ของยงก็มาลงทะเบียนเตรียมตัวบวชพราหมณ์ที่นี่เหมือนกันค่ะ ส่วนยงเองนะคะ เดินทางมาจากจังหวัดระยองค่ะ วันนี้นะคะ ยงมากับคุณน้าของยงค่ะ ค่ะ เมื่อเดินเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาทำบุญต่างๆ หน้าพระอุโบสถกันก่อนได้เลยนะคะ ก็จะมีทำบุญร้อยแปดนะคะ แล้วก็มีการทำบุญสะเดาะเคราะห์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เรามาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพบวชพระธุดงค์กันมากกว่า สองร้อย รูปกันค่ะ เราตามไปดูนาคที่ศาลาพินิจอักษรกันค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ นาคก็มาเตรียมตัวรอกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อถึงเวลา หกนาฬิกานะคะ นาคจำนวน สองร้อยยี่สิบ นาคที่เข้าบรรพชาอุปสมบทก็ร่วมทำพิธีขอขมาพ่อแม่และผู้มีพระคุณค่ะ เมื่อเสร็จพิธีนะคะ เจ้าภาพก็ถวายผ้าไตรให้กับนาคค่ะ ซึ่งการกำหนดบวชในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ก็เนื่องในวาระครบรอบมรณภาพปีที่ สามสิบ ของหลวงพ่อพระราชพรหมยานมหาเถระ ผู้อุปสมบทหมู่เพื่อปฏิบัติธุดงค์ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเตรียมไปแห่นาครอบพระอุโบสถกันค่ะ ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นความยินดีปลื้มปริ่มของทุกๆคนเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพบวชพระธุดงค์จำนวน สองร้อยยี่สิบ รูปนะคะ ที่เข้ามาบรรพชาอุปสมบทในวันนี้ค่ะ ก่อนที่นาคนะคะ จะมาสมัครอุปสมบทกับทางวัดนะคะ ก็จะต้องเข้ามาฝึกกับทางวัดให้ผ่านตามเกณฑ์ข้อกำหนดของทางวัดก่อนค่ะ โดยเฉพาะการฝึกมโนยิทธิ ก็คือการฝึกปฏิบัติทางการนั่งกรรมฐานแบบหนึ่งค่ะ มีเป้าประสงค์เพื่อพิสูจน์คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่าที่ท่านได้ตรัสไว้นั้นเป็นจริงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็ถือว่ามีประชาชนมาร่วมการบวชพระธุดงค์กันเยอะมากๆเลยค่ะ เรียกกันว่านะคะ เดินขบวนกันแบบหัวชนหางกันเลยค่ะทุกคน และนับว่าเป็นความปลื้มปริ่มเลยนะคะ ของทุกคนนะคะ ที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่แห่นาครอบพระอุโบสถแล้ว ก็จะมาส่งนาคเข้าสู่พระอุโบสถกันค่ะ ก็หลายคนนะคะ นั่งส่งไปด้วยน้ำตาคลอกันไปทีเดียวเลยค่ะ ก็เนื่องจากเป็นภาพที่หาดูยากมากๆเลยนะคะ ค่ะ และเมื่อนาคนะคะเข้าสู่พระอุโบสถนะคะ ก็จะทำพิธีบรรพชาแล้วก็อุปสมบทค่ะ แต่เนื่องจากว่ายงนะคะไม่สามารถเดินเข้าไปข้างในได้ เนื่องจากว่าจำนวนนาคนั้นเยอะนะคะ ดังนั้นนะคะก็จึงเอาภาพตอนซ้อมนะคะ มาฝากทุกๆคนนะคะ จะแบ่งนาคไปอุปสมบทที่พระอุโบสถวัดท่าซุง และพระอุโบสถวัดเวรุวรารามหรือวัดยางค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะคะ อ้าลืมบอกไปว่ายงก็มากับพี่ชายยงด้วยนะคะ เสร็จจากนี้นะคะ เราก็มาไหว้พระกันค่ะ แล้วก็มาทำบุญร้อยแปดกันนะคะ แล้วก็ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ค่ะพิธีอุปสมบทนะคะ ยงก็นั่งรถรางของทางวัดค่ะ เพื่อไปโรงทานนะคะ ก็จะต้องไปหาข้าวแล้วก็กาแฟกินกันก่อนค่ะ ก็มาเจอกับร้านกาแฟสดร้านนี้ค่ะ มีคนต่อแถวเยอะเลยค่ะ แต่ยงก็ไม่ย่อท้อนะคะ ก็มาต่อแถวกับเขาด้วยค่ะ ทานกาแฟเสร็จแล้วนะคะ ก็มาส่งคุณแม่หาซื้อเก้าอี้ค่ะ เนื่องจากว่าคุณแม่ของยงวันนี้นะคะ ก็จะมาบวชพราหมณ์อยู่ที่วัดท่าซุงเหมือนกันค่ะ ก็คุณแม่มีความตั้งใจนะคะ ว่าจะมาขอบวชพราหมณ์เจ็ดวันค่ะ ซึ่งยงเองนะคะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจกับคุณแม่มากๆเลยค่ะ ซึ่งคุณแม่ก็มาลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ยงก็ขอเดินไปส่งคุณแม่ก่อนนะคะทุกคน ก่อนมานะคะ คุณแม่บ่นปวดขาทุกวันเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ ยงเห็นคุณแม่และดูมีความสุข แล้วก็เดินจนเหมือนตัวเองลืมปวดขาไปเลยค่ะ เนื่องจากคุณแม่นะคะ มาบวชที่นี่หลายครั้งแล้วนะคะ แล้วที่นี่ก็มีการจัดระเบียบที่ดีมากๆเลย มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ ซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราหายห่วงมากๆเลยค่ะ ซึ่งการมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะ ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เราจะต้องมาลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ วันนี้นะคะ ยงก็ต้องส่งคุณแม่ของยงมาปฏิบัติธรรมที่นี่ก่อนเจ็ดวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการร่วมบุญกับยงในคลิปนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ยงก็ขอไปเดินเที่ยวชมวัดต่อนะคะ บ๊ายบาย